ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดรังลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตรงนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอทแปดแปดแปด ฮอต แปดสามตัวชัวร์กว่าที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอทแปดแปดแปด ฮอต เลยครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นยังคงจมอยู่โซนท้ายตารางทว่าฟอร์มการเล่นของทีมเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อดีดตัวเองขึ้นไปนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนผลงานในช่วงหลังไม่ดีสักเท่าไหร่วนเวียนอยู่กลางตารางยังต้องหาจุดเปลี่ยนในการคว้าสามแต้มให้ได้นะครับหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและชื่อชั้นแล้วเวสต์แฮมดูเป็นรองเชลซีมากเลยนะครับทว่ามาดูฟอร์มในการเล่นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างพอๆกันเลยนะครับทางด้านครับขุนค้อนกลับมาเล่นได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งและเกมนี้นะครับได้เล่นในบ้านอีกด้วยยิ่งได้เปรียบนะครับเจอกับเชลซีสิงห์บลูตอนนี้ที่ยังไม่ลงตัวยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับน่าจะทำให้สู้กันได้แบบสูสีแน่นอนโอกาสที่จะเสมอมีกันสูงมากเลยนะครับผมหรือหากเจ้าถิ่นมีเกมลุกที่ดีคมๆอาจจะพลิกล็อกชนะได้เลยก็เป็นได้นะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอกับเชลซีด้วย score สองประตูต่อสองฟันธงครับผมแล้วไปอีกคู่นะครับบอร์นมัธเปิดรังไวทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ Newcastle ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นบอร์นมัธฟอร์มในเวลานี้ออกทะเลไปไกลเหลือเกิน ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมายังตามหาชัยชนะไม่เจอแม้วันนี้ได้เปิดรังเหย้าได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่การที่นักเตะเจ็บเยอะเกินไปนั่นเป็นปัญหาใหญ่สำหรับทีมเหลือเกินนะครับแถมมาเจอคู่แข่งที่ฟอร์มร้อนแรงอย่าง Newcastle ยูไนเต็ดแล้วงานนี้นะครับน่าจะตั้งรับเพื่อรอสวนกลับเอาไว้เป็นแน่นอนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนสาลิกาดงฟอร์มในเวลานี้อยู่ในทิศทางที่ดีและการโคจรมาเจอกับคู่แข่งในวันนี้นะครับน่าจะเปิดหน้าสู้เพื่อคว้าสามแต้มสำคัญให้ได้เพื่อพยายามยึด top four ให้รอดปลอดภัยต่อไปหากได้ลูกนำไวคงจะเน้นเกมรัดกุมตามแบบฉบับของเอ็ดดี้ฮาวอย่างแน่นอนนะครับหากเทียบฟอร์มกันแล้วถือว่าเจ้าถิ่นบอร์นมัธไม่น่าจะผลีผลามบุกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากองกำลังน่าจะสู้กันไม่ได้เลยนะครับงานนี้ทางด้านทีมเยือนทัพสาลิกาดงคงเดินหน้าล่าแต้มอย่างแน่นอนและพยายามจะเอาชนะกลับไปให้ได้เพื่อรักษาตำแหน่ง top four ต่อไปนะครับและดูแล้วน่าจะทำได้ไม่ยากกับฟอร์มที่กำลังขึ้นดีวันดีคืนแบบนี้นะครับคาดว่าทีมเยือนน่าจะซัดเจ้าบ้านแบบหมอบคาลังจุกๆเลยนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือบอร์นมัธพ่ายให้กับ Newcastle ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับสองทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ